อ้าวอีกสักภาพหนึ่งนะคะ What do you do at noon? What do you do at noon? ตอนเที่ยงทำอะไรกัน จะตอบครูว่ายังไงดี
ไม่ใช่ลงไปแล้ว I
กริยาคืออะไรคะ หากริยาก่อน
R
verb ก่อน กินข้าวกลางวัน eat lunch ก็ได้ หรือใช้คำว่า have lunch have lunch นะ breakfast อาหารเช้า lunch อาหารกลางวัน เพราะนั้นนักเรียนจะบอกว่านักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน ก็จะต้องตอบว่า I
I have
เอ๊ะครูได้ยินเสียง s ด้วย มี s ไหมคะ ไม่มี เพราะว่า I อยู่ในกลุ่มของ I U V D นั้นกริยา have เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเป็น has นะคะ I have lunch at noon. Repeat after me. I have lunch at noon.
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 ทุกคนทานข้าวกลางวันไหมคะ ทานอาหารกลางวันไหมอะไรก็ได้ครูก็ยกตัวอย่างมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะคะ ให้นักเรียนหิวเล่นอย่างนั้นแหละนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ What do you do in the afternoon? เรายังไม่กล่าวถึงการเรียนนะคะ กล่าวถึงกิจกรรมทั่วๆไปก่อน การเรียนเราเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ What do you do in the afternoon? ตอนบ่ายๆนี่ทำอะไรบ้าง กินข้าวแล้ว
เข้าห้องสมุด
เล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอลนั่นก็ต้องแต่งประโยค ใช้โดยให้กริยาคำว่าอะไรคะ Play football or play soccer นะถ้าหนังสืออเมริกันจะบอกใช้ soccer ถ้าฟุตบอลจะหมายถึงอเมริกันฟุตบอล นั้น play soccer เล่น soccer เล่นฟุตบอลนั่นเอง จะแต่งเป็นประโยคว่ายังไงดีคะ อ่ะแล้วอย่าดูครูนะคะ In the afternoon I play soccer. In the afternoon I play soccer. ได้เหมือนกัน เราเคยเอาไว้ข้างหลัง เอาไว้ข้างหน้าบ้างนะจดไว้สักหนึ่งอันนะคะ เป็นตัวอย่าง In the afternoon ถ้า in the morning ขึ้นหน้าได้ไหม ได้เหมือนกัน In the evening ได้ไหมคะ ได้เหมือนกัน เวลาเอาท้ายๆหมดมันก็โอ้ดูภาษาของเราน่าเบื่อหน่าย เราก็เอามานะคำที่บอกเวลามาขึ้นต้นประโยคบ้าง In the afternoon I play soccer.
ส่วนใหญ่นักเรียนนิยมเล่นกันใช่ไหมครูเห็นนักเรียนเล่นเนี่ยฟุตบอลเนี่ยโอ้โหเล่นกันมากมายนะคะในโรงเรียนของเราครูจะใช้เกณฑ์ในโรงเรียนของเราเป็นหลักก่อน
ปิงปองครูไอ้พ่อว่าปิงปอง
In the afternoon I play soccer.
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่คือช่างกล้องส่งอย่างนี้หน่อย
เราได้กิจกรรมมาแล้วถึงแค่นี้นะคะ
ช่างกล้อง
ทดลอง ตื่นนอนตอน6 โมงเช้าจะพูดว่าไงคะ บรรยายตัวเอง
หน้ายาว
I get up at 6 o'clock หลังจากนั้นเอา4ประโยคมารวมกันเป็น1ประโยค มาโรงเรียนอย่างไรก็ของคนนั้นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรแต่งว่าไงดีคะ I อาบน้ำโดยอะไรก็ตามใจไม่เหมือนกันก็ได้ I take a
Shower.
ต่อไปเสียงสูง
Shower.
แกแต่งตัวจำ
Get dressed.
get dressed กินข้าว eat breakfast และ
Go
and
to school by bus.
มีมอเตอร์ไซค์ by bus ที่ครูได้ยินนะคะต่อมาเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวกลางวัน
จะรู้
I have lunch นี่ซ้อมฝีปากนะคะอย่าต้องรายงานให้ครูฟัง I have lunch at noon เรียบร้อยแล้วเอาประโยคนี้ต่อได้เลย
แสดงว่า
I play in the afternoon. I play soccer เห็นไหมได้กี่ประโยคแล้วหลายประโยคแล้วนะเป็นเรื่องแล้วนะคะเล่าเป็นเรื่องแล้วบางคนไม่เล่นฟุตบอลก็อาจจะบอกว่าอะไรคะ
วอลเลย์บอลวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลกริยาคืออะไรคะ play volleyball นั้นเป็นประโยคเหมือนเมื่อตะกี้นี้อาจจะบอกว่าอะไรคะ In the afternoon play. Again, in the afternoon I play volleyball.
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 มีคนเล่นไหมคะวอลเลย์บอล นะไม่เล่นนะคะไม่มีคนเล่นนะคะอ้าวต่อไปบางคนไม่เล่นวอลเลย์บอลเล่นอะไรคะ
แบด
แบดมินตันกริยาคืออะไร
พี่บอยกับอู
Play badminton เล่นกีฬาไม่ต้องมี the อยู่ข้างหน้า play badminton นักเรียนอาจจะบอกว่าตอนบ่ายเล่นแบดมินตันอาจจะบอกว่าอะไรคะ In the afternoon I play badminton. Repeat after me. Badminton.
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 I play badminton.
I play badminton.
เราจะไม่อ่าน badminton นะคะจะ stress ตัวแรก badminton. I play badminton ลองเอา in the afternoon ไว้ท้ายประโยคบ้าง I play badminton.
In the afternoon.
Again, I play badminton in the afternoon.
Next picture ดูภาพต่อไปนะคะ กริยาคืออะไรคะ Play basketball play basketball เพราะนั้นเป็นประโยคนี่อาจจะบอกว่าอะไรคะ I play basketball in the afternoon.
มีคนเล่นแต่งกัน
หรืออาจจะเอา in the afternoon ไว้ข้างหน้า โดยแต่งว่าอะไรคะ In the afternoon I play basketball ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน